ช่วงแลรอบรู สามร้อยหกสิบ องศานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับ แล้วก็ขายของกันด้วยนะครับ กับการเปิดพื้นที่นะครับที่จะให้บริการกับทุกคนนะครับ ภายใต้นะครับแนวคิดของ Chair to Share Creative Co-Working Space นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าหน้าที่สาวแสนสวยนะครับ น้องนุรวานาสอินะครับ จากศูนย์บริหารจัดการทรัพย์สินนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตามาบ่อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของรายการนะ แต่ว่าวันนี้ก็มาเรียกว่าอยากจะเอาข้อมูล เอาโปรโมชั่น เอาอะไรดีๆนะมาฝากกันนะคะ
ครับ
ในเรื่องของ เอ่อ Chair to Share Creative Co-Working Space อ่ะ อันนี้ก็อาจจะให้น้องวานาค่ะ ด้วย อ่า เรื่องของนะคะ พื้นที่การบริการต่างๆเนี่ยเชื่อว่ามีอะไรหลากหลายที่น่าสนใจนะคะ นำเสนอกับคุณผู้ชมตอนนี้กันนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพา เรียกได้ว่าอะไรนะ จะพามาให้รู้จักมากขึ้นนะคะจริงๆพื้นที่ของเรานะคะ
อ่าค่ะ
เปิดตั้งแต่ปี หกสองที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
ซึ่งประมาณสี่ห้าปี
ก็หลายปีเนาะ
หลายปีแล้วค่ะ
สี่ห้าปีค่ะ
ซึ่งในหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักนะคะแต่ว่า
อืม
พยายามที่จะสร้างการรับรู้ให้มากขึ้นนะคะ อยู่เรื่อยๆ พื้นที่ Chair to Share Creative Co-Working Space นะคะ เป็นอะไรบางคนก็ไม่รู้จักนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าผ่านถนนเจริญประดิษฐ์อาจจะเคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ค่ะ อาจจะเคยเห็น <laughs> อาจจะเคยเห็นป้ายนะค่ะ
ใช่ค่ะ
สายมอเรานี่เอง
ค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่สายมอของเรานะคะ
อืม
ซึ่งเป็นพื้นที่สร้างสรรค์เปิดให้สำหรับคน หรือว่า สังคมในจังหวัดปัตตานีค่ะ ที่มีความต้องการหรือว่าความสนใจที่ต้องใช้พื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในการจัดงานประชุมนะคะ
อืม
จัดอีเวนต์ปาร์ตี้ต่างๆ
อืม
รวมไปถึงการนั่งทำงานนะคะ
ค่ะ
หรือว่าพบปะสังสรรค์กับเหล่าบรรดานักธุรกิจต่างๆ
อืม
ที่มัน
ค่ะ
ที่จะมานั่งพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอะไรอย่างนี้ค่ะ เป็นพื้นที่
อืม
แห่งการแบ่งปันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราก็มีหลายหลายสเปซให้ให้เลือกอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีทั้ง
เอามีห้องไหนแบบไหน ขนาดเท่าไหร่
ค่ะ
อา
ราคาอย่างไรกันบ้างในเรื่องของบริการอืม
บริการอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ในส่วนของที่นี่นะคะ ก็จะมีการให้บริการตั้งแต่พื้นที่ส่วนกลางนะคะ ก็จะเปิดให้สำหรับบุคคลทั่วไปหรือนักเรียนนักศึกษาได้นั่งทำงานนะคะหรือแม้แต่จะร่วมประชุม
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ทั่วไปที่ไม่ไม่ได้ไม่อะไรนะ
อืม
ไม่ได้ส่วนตัวใช่ค่ะ
ไม่เป็นส่วนตัว
ค่ะ
ใช่
ครับ
อ่ะอันนี้ที่
ก็จะอยู่รวมๆ
ที่เห็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะ ที่โชว์อยู่ตอนนี้ก็จะมีโต๊ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีมุมให้เลือกได้ใช้กัน รวมไปถึงมุมที่เป็นแบบส่วนตัวอยู่คนเดียวก็มีนะคะ ที่ที่เราเห็นภาพอยู่ค่ะ
ค่ะ อา
อ่าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสเปซที่เป็นลักษณะของห้องประชุมนะคะ
ครับ
อืม
ก็จะมีห้องประชุมเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่สาม สามสามขนาดด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะมีห้องอะไรบ้างคะ
ค่ะขนาดแรกเนี่ยอ๋อลืมบอกไปนะคะว่าห้องประชุมของเราเนี่ยจะเป็นจะเลือกใช้
ค่ะ
ใช้ชื่อของหาดในจังหวัดปัตตานี
อ่
อ๋
เป็นชื่อเรียก
า
อ
อะค่ะ
เป็น signature เรามีชื่อเป็นหาด
ใช
มีการนำชื่อ่หาดต่างๆมา
ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นชื่อห้องประชุม
ครับ
ค่ะ
หรือว่าห้องที่ให้บริการอ่ะมีห้องอะไรหาดไหนก่อนคะ
ใช่ค่ะ อ่ะเราไปเที่ยวที่หาดเคเคก่อน
อ่ะหาดแคแค
อ่
นะคะ
ก่อนนะคะ
า
อ่า
ค่ะ
อ่าห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องประชุมเคเคนะคะก็
ค่ะ
จะเป็นห้องประชุมขนาดเล็กนะคะสำหรับอ่าเอ่อในการประชุมเนี่ยรองรับได้ไม่เกินหกท่านค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งอ่าห้องประชุมนี้ค่ะจะเป็นลักษณะของเป็นห้องพัดลมนะคะไม่ได้มีแอร์ในตัวนะคะแต่มีอำนวยความสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือจะมีทั้งจอทีวีนะคะแล้วก็อ่าบอร์ดนะคะในการขีดเขียนเวลาประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ารวมไปถึงในเรื่องของการประชุมทางไกลสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านจอได้ค่ะซึ่งอ่า
อืม มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามที่เห็นแล้วก็สีสันสดใสเลยนะห้องนี้นะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ห้องที่สองนะคะก็จะเป็นหาดวาสุกรีนะคะ
หาดวาสุกรี
ครับ
วาสุกรีนี่ไม่รู้ว่า
อ่ะเป็นยังไงคะ
รู้จักพี่จอยรู้จักไหมคะอยู่ที่ไหน <laughs> วาสุกรีอยู่ที่ไหน
ถามคำ
พี่จอยอาจจะรู้จัก
ถามคำถามนี้แบบ <laughs> พี่มีสตันไปนิดนึงนะคะแต่ว่าในส่วนของหาดวาสุกรีก็หลายคนทั้งในพื้นที่ก็น่าจะรู้จักใช่ไหมคะอ่าหาดวาสุกรีหรือว่าห้องวาสุกรีของ
ค่ะ หาดวา
จุดเด่น
เราบริการนะคะรองรับอย่างไรบ้างในส่วนของจำนวนหรือว่าผู้ที่จะมารับบริการ
ค่ะ
ครับ
อ่ะสักประมาณกี่คนขึ้นไปน่าจะสามารถใช้ห้องนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าสำหรับห้องวาสุกรีนะคะก็จะรองรับได้ไม่เกินสิบท่านนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะในเรื่องของเครื่องปรับอากาศแอร์ภายในตัวนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของจอทีวีนะในการเชื่อมต่อต่างๆนะคะ
อืม อืม ค่ะ
รวมไปถึงบอร์ดในการขีดเขียนนะคะเวลานั่งประชุมนะคะ
อืม
ซึ่งสำหรับค่าบริการนะคะสำหรับห้องนี้เนี่ย
ค่ะ อ่าคิดยังไงเอ่ย
ห้องนี้นี่จะอยู่เราจะสามารถที่จะใช้บริการได้สองแบบนะคะ
ครับ
ค่ะ
แบบรายชั่วโมงหรือเราจะจะใช้บริการในลักษณะของการเหมาทั้งวันก็ได้เหมือนกันค่ะใช่
ก็ได้เหมือนกันอืม
ถ้าเหมาเป็นรายชั่วโมงนะคะจ่ายเป็นรายชั่วโมงเนี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงละสองร้อยบาทค่ะแต่ถ้าเหมาทั้งวันนะคะก็จะอยู่ที่วันละหนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะขออภัยค่ะ
นี่
อา
อัตราค่าบริการ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
นะคะ
นะฮะ
ก็ไม่ไม่แพงแบบว่าราคาดีราคา
ใช่ค่ะ
ชิลมากนะฮะ
น่ารักเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวก
อันนี้ ค่ะ
ก็มีครบนะเพราะว่าบางคนอาจจะมาใช้เวลาเอ่อหลายชั่วโมงสมมุติแบบเหมาแบบนี้อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
มีอะไรที่จะอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมนะคะอันนี้จะรองรับได้ทั้งรูปแบบทุกทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้บริการในลักษณะของพื้นที่ส่วนกลางรวมไปถึงการเช่าห้องประชุมต่างๆอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเครื่องปริ้นใน
มีเครื่องปริ้นให้ด้วยกรณีที่ว่าอาจจะต้องการที่จะ
ในกรณีใช่ใช่ค่ะ ปริ้นเอกสารใช่ค่ะ
ปริ้นเอกสารอืมค่ะ
แล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำดื่มตู้กดน้ำอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงมีห้องครัวด้วยนะคะ
อืม ค่ะ มีห้องครัว
<laughs> มีห้องครัวห้องครัวนี้
พกพกอะไรมาทำกับข้าวได้ไหมคะ
เราไม่ได้มีถึงขั้นเตาแก๊สนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
อ๋อ ๆค่ะ
ปั๊บปรากฏว่าลากแพะเข้ามาเลย อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
มาเชื่อยัง
อาจจะไม่ถึงขนาด
ไม่ถึง
เป็นอุ่น
นั้น
ขนาดนั้น
ร้อน อ่
ใช่อุ่นร้อน
เอ่อ เพราะว่าเมื่อกี้
าเวฟ
เรามี
เราบอกว่าเป็นหาด
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
หาดใช่ไหมคะ น้องก็พูดถึงแพะ
ปิ้งปลาเลยนะฮะ ย่างกุ้งเลยตรงนั้น
เรามีเรามีไมโครเวฟให้บริการค่ะกรณีที่เรานำอาหารเข้ามาแล้วจะอุ่นอาหารในในการรับประทาน
นะคะ มีไมโครเวฟอืมค่ะ
ครับ
ในตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้บริการตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็จะมีในเรื่องของห้องละหมาดนะคะ แล้วก็ห้องน้ำแยกชายหญิงเป็นที่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็สามารถที่จะมาใช้บริการแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้อีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็จะรองรับคนได้ไม่เกิน ยี่สิบ ท่านนะคะ
ครับ
อืม
อันนี้เนี่ยจะเป็น
อัน อันนี้หาดอะไรคะ
อ๋อแหลมตาชีค่ะ
อ่ายาว
<chuckles>
แหลม
หน่อยฮะ
แหลมตาชี
ตาชีอ่ะยาวยาวยาว
ค่ะค่ะ
บรรจุคนได้เยอะหน่อยนะครับ
หน่อย ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คล้ายๆกับห้องวาสุกรีนะคะมีเครื่องปรับอากาศภายในตัว
อืม
มีในเรื่องของจอบอร์ดในการขีดเขียนได้ในการประชุมนะคะ รวมไปถึงจอทีวีในการเชื่อมต่อประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต
อืม
Wi-Fi ให้ทุกส่วนของของพื้นที่
โอ้ Wi-Fi ก็มี คือพร้อมบริการเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม นะคะห้อง
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็สามารถ
นี้การบริการเป็นยังไงคะ?
ห้องแหลมตาชี
อาค่ะ
ราคา
เอาราคาเหรอคะ
ครับผม
ราคา
อ๋อ
แหลมตาชี
ค่ะ
ราคา
ของเรา
ค่ะ
ลืมบอกราคานะคะ
ไม่เป็นไรฮะ
ค่ะ <chuckles> ขายของได้เลยค่ะ
อัตราค่าบริการรายชั่วโมงเนี่ยค่ะ
ขายของได้เรื่อยๆ
ค่ะ
นี่
อัตราค่าบริการรายชั่วโมงของห้องแหลมตาชีนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบบาทต่อชั่วโมงค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าจะเหมาทั้งวันเลยให้คุ้มก็คือ สองพันห้าร้อย บาทต่อวันค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้
นะคะ อันนี้คือราคาที่เราบอกตอนนี้นะคะ แต่ว่าที่พิเศษก็คือว่าผู้ที่รับชมอยู่
ค่ะ
อะ มีอะไรพิเศษมาฝาก
อืม
มีไหมฮะ โปรโมชั่นโปรโมชั่นวันนี้
ผู้ชมอยู่บ้างไหมคะมีไหมคะวันนี้ค่ะๆ
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วนะคะสำหรับแฟนคลับรายการแลรูสมิแล
อา
หัวหน้า
ค่ะ
นะคะ
อนุมัติปึ้งมาแล้วว่าโปรโม
อ้าว
ว่า
ชั่นวันนี้คือ
อนุมัติแล้ว
<chuckles>
โอเคค่ะ ก็จะมีส่วนลดแบบจุๆไปเลยนะคะ
อย่างไรคะ?
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่
นะคะ ทุก
สิบ
า
ทุกรูปแบบเลย
เปอร์เซ็นต์
สิบ
ใช่ค่ะ
จากที่บอกราคาปกติไปเมื่อสักครู่
เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะเราลด
ครับ
ค่ะ
ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง
อะมีกติกาไหมยังไง?
เราสามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
หกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะ
หรืออ่าอ่าแต่ว่าแต่จะต้องจองสิทธิ์ก่อนนะ
แต่อาจจะต้อง จองสิทธิ์
อ๋อจะต้องจองล่วงหน้า
คะไม่เกินวันที่ใช่ค่ะไม่ไม่เจไม่เกินวันที่
อืม
สามสิบ มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
เดือนนี้ค่ะสิ้นเดือนนี้นะคะ
อืม
ต้องจองก่อนเพราะว่าเราเกรงว่าจะชนกันเลยสนาม
อาเผื่อ
ผมว่าเดี๋ยวออกรายการนี้ปั๊บนี้ เจ็ดล้านคน
<chuckles>
จริงนะฮะ
นะคะเตรียมรับให้ดีนะคะสำหรับ
เจ็ดล้านคนจริงๆ
ต้องเตรียมนะคะ
ลูกค้านะคะ
นะครับ
ต้องเตรียม
แต่ว่าหลายคนที่ชมอยู่ก็ทำยังไงคะ อาจจะแคปภาพว่าอ่ารับชมจากรายการ
ค่ะได้ค่ะเป็นหลักฐาน ใช่
แลรูสะมิแลในช่วงของ
ใช่ค่ะ
เอ่อ นะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาเป็นหลักฐานได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ในการที่จะไปจับจองแล้วบอกว่าส่วนลด
ได้ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์อ่า
ใช่ค่ะ
ช่องทางล่ะครับ
ฉันต้องได้นะ
ได้เลย
ฉันต้องเป็นเจ้าของนะคะ
ช่องทางนะคะ
ช่องทางในการจองนะครับ
ค่ะ
ติดต่อจองใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะติดต่อผ่านเพจนะคะ
ค่ะ
เพจ Chair to Share Creative Co-working Space หรือว่าจะติดต่อผ่านเพจอีกเพจหนึ่งก็คือบุราปันอินปัตตานีค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
เพราะอ่า
นี่
อันนี้ตามช่องทางที่
นี่นะคะ หรือทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก นะคะ อีกเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า นะคะ สามารถที่จะโทรผ่าน
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือจะ
อืม
ทักแชทผ่านเพจก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
นี่
ค่ะ
หรือถ้าสะดวกที่สุดสแกนเลยค่ะ
อา ยังไงคะสแกนเลย
ใครที่ต้องการจะใช้โปรโมชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สแกนเข้าไปนะครับแล้วก็ขอจองสิทธิ์ก่อนนะครับเพราะมัน
ค่ะ
อืม
จองได้ถึงวันที่ สามสิบมิถุนา
สามสิบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เท่านั้นนะฮะแล้วก็
จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะ
สามารถจะใช้สิทธิ์ไปได้จนถึง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สามสิบ สิงหาคมอ่า
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
นะครับ
อืม
หลายคนอาจจะเห็นบรรยากาศ เอ๊ะ ต้องมาประชุมอย่างเดียวไหม ไม่ น้องบอกว่ามีจัดปาร์ตี
เคยมีเคย
ใช่ค่ะ
ก็ได้
มีอะไรนะฮะ
เคยมีเอ่อตอนนี้ค่ะก็จะมีรูปแบบการขอใช้บริการเนี่ยรวมเป็นในเรื่องของการเช่าเป็นรายเดือนก็มีนะคะเป็นลักษณะ
เออ ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับ
ของติวเตอร์ค่ะก็จะมีติวเตอร์ใน
อ๋อ
อืม
พื้นที่เนี่ยที่เขาไม่ได้มีห้องเรียนเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะ
ค่ะ
ครับ
มาเช่าพื้นที่ของเราในการสอนติวเตอร์ค่ะก็จะเป็นเช่าลักษณะรายเดือนก็จะมีตารางใช้ในแต่ละวันค่ะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการจัดประชุมนะคะหรือแม้แต่การจัดประกวดเวทีต่างๆในการ pitching ในกลุ่ม
ครับ อืม ครับ
อืม
ของสตาร์ทอัพอะไรอย่าง
อ่า
ได้เลยหลากหลายเลยนะคะ
เงี้ยค่ะ ก็จะมีใช่ค่ะ
อา
รวมไปถึงปาร์ตี้ด้วยนะคะ
ครับ
ปาร์ตีด้วยนะคะ
มีการจัดจัดงานเลี้ยงนะคะปาร์ตี้ฉลองอะไรก็สามารถ
อื ม
ครับ
ทำได้
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ของเราสามารถนำอาหารเข้ามาได้ค่ะ
อา
ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
Taylor Swift เนี่ยอาจจะมาปิดคอนเสิร์ต Eras Tour ของเธอในที่นี่แต่
ได้ไหมคะ
น่าน่าจะเป็นหาดไหนดีคะเมื่อกี้
พอดีว่ามัน อาจจะแบบ <laughs> ขอจองแหลมห้องแหลมตาชี
พี่บอส
อ๋อ
แต่ว่าอาจจะอาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะสมตรงนั้นนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวก็อาจจะมี
ค่ะ อืม
meeting กันก่อน
ใช่
ค่ะนะคะแหม
อ่านะฮะ
หลายคนถ้านึกถึงพื้นที่แล้วแบบนึกไม่ออกฉันจะไปจัดอะไรที่ไหนก็นี่เลยนะคะ
จริงๆสะดวกมากนะครับเพราะอยู่บริเวณเส้นห่น้ามออยู่แล้ว
ใช
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ติดกับโรงแรมที่เป็นบูราปันอยู่แล้ว
อาเพราะว่าเขามีที่พัก
ใช่ค่ะ
ใครพักผ่อนปุ๊บลงมา
ด้วยเนาะ อืม
meeting ข้างล่างกันได้
ปั๊บ <chuckles>
ใช่ค่ะ
นะฮะหลังที่น้องบอกว่า
ค่ะ
ปาร์ตี้งานปีใหม่ก็จัดมาแล้วอะไร
อื
ใช่ค่ะ
มาแล้วนะครับนั้นก็
ม
ใช่
ยืดหยุ่นนะครับเวลาเปิดปิดแล้วฮะ
อา
อ๋อเวลาเปิดปิดนะคะก็จะสามารถมาใช้บริการได้ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเก้าโมงนะคะจนไปถึง
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ
อ่า
อืม
ตอนสามทุ่มค่ะ
ครับ
อานะคะ เอาล่ะค่ะนะคะ วันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณน้องวานาด้วยนะคะ นุรวานาสอินะคะ จากศูนย์บริหารจัดการทรัพย์สินวิทยาเขตปัตตานีที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ